ที่มาของการที่พ่อแม่ซื้อที่ดินใส่ชื่อลูก ท่านอยากรู้ไหมครับ เพราะอะไร เพื่อจะได้วางแผนได้ถูก มันมีทั้งความเสี่ยงและมันมีทั้งความอิจฉาริษยา หรือกลายเป็นฟ้องร้องกัน ที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ครับ ความจริงแล้วพ่อแม่เนี่ยต้องจะใส่ชื่อตัวเองถูกไหมครับ แต่เจตนาเนี่ยเผื่อตัวเอง ถ้าใส่ชื่อตัวเองแล้วตัวเองต้องไปโอนมรดกเสียค่าธรรมเนียมการโอนอีก พ่อแม่ก็เลยคิดว่าเผื่อฉันก็ยกให้เธอไปเลย ก็เลยใส่ชื่อเธอ แต่ลืมคิดรู้ไหมครับ มันมีประเด็นว่าเผื่อเผื่อลูกคนนี้สามแปลง ลูกคนนั้นสองแปลง แปลงนี้ขายได้พ่อแม่เอามา แปลงนี้ขายได้พ่อแม่เอามา ลักษณะแบบเนี้ยมันกลายเป็นที่ดินถือแทน แล้วมันกลายเป็นคดีฟ้องร้องกันอีก หลักการก็คือพ่อเนี่ยไปจ่ายตังตรงต่อผู้ซื้อ แทนที่ลูกเนี่ยจะเป็นคนจ่าย ก็กลายเป็นลูกเป็นคนซื้อแต่พ่อจ่ายตังเอ๊ะ แล้วเงินที่จ่ายเป็นของพ่อ พ่อให้หรือเปล่า หลักฐานการให้ก็ไม่มี ท่านที่ต้องการทำให้ถูก พ่อโอนเงินให้ลูกและลูกไปจ่ายทำแค่เชียร์เช็ค หรือจะทำถอนเงินหรืออะไรให้มีธุรกรรม ท่านที่ทำไปแล้วนะครับ ทำบันทึกตรงนี้ย้อนหลังซะ ระวังพี่น้องรู้ก็กลายเป็นอิจฉาฟ้องร้องกันอีก พี่น้องไม่รู้ก็มาฟ้องอีกว่าบันทึกตรงนี้เป็นลายมือชื่อปลอม เพราะฉะนั้นจะเอายังไงดี เอารายละเอียดมานั่งคุยกันครับ ขอคำปรึกษาได้ ใครมีปัญหาเรื่องพวกนี้ พิมพ์คอมเมนต์ติดต่อเจ้าหน้าที่มานะครับ เดี๋ยวเราให้คำแนะนำเป็นรายกรณีไป สำหรับท่านที่ต้องการเชิงลึก เรามีสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินฟรี แล้วไปพบกันในสัมมนาออนไลน์ ใครสนใจทักสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรี ในสัมมนาออนไลน์ พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ หรือกดตามลูกศรนี้ได้เลย